สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องทิศและธาตุของฮวงจุ้ย จริงๆแล้วในศาสตร์ฮวงจุ้ยเองเนี่ยแบ่งทิศออกเป็นห้าทิศ นะครับ ประกอบด้วยทิศเหนือ ทิศตะวันออก นะครับ ทิศตะวันตก ทิศใต้ แล้วก็ทิศเฉียงนะครับ เอ๊ในศาสตร์ฮวงจุ้ยเองจริงๆแล้วเนี่ยครับทิศต่างๆเหล่านี้ มีความสำคัญอย่างไร ทิศเหนือเนี่ยเป็นอย่างไร ทิศเหนือเป็นทิศที่ทำให้เกิดการสะสม ทิศตะวันออกเป็นทิศที่เกิดทำให้เกิดการเกิดนะครับ ทิศตะวันตกเก็บเกี่ยว และทิศใต้คือ ทิศของการเติบโต นะครับ จริงๆแล้วถ้าเรามองภาพเนี่ยมีห้าทิศ แต่มีสิ่งที่เกิดขึ้นสี่อย่าง ทำไมทิศเหนือถึงเป็นทิศสะสม ถ้าเราสังเกตไหม นี่คือลักษณะของธรรมชาติจริงๆ ทิศเหนือมักจะเป็นทิศที่อากาศเย็น สัตว์ต่างๆจะต้องสะสมละ เริ่มสะสมอาหารเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดอยู่ได้ ทิศเหนือของประเทศจีนติดอยู่กับ ทางขั้วโลกเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตจะสะสม ทิศตะวันออกทำไมถึงเกิดล่ะ ถ้าเรามองจำภาพได้ใช่ไหมครับ แผนที่ประเทศจีน ทิศตะวันออกเป็นทิศของป่าไม้ เป็นทิศของแม่น้ำ เป็นทิศที่ทำให้เกิดชีวิตขึ้นมานะครับ ส่วนทิศตะวันตกเป็นทิศของการเก็บเกี่ยว เมื่อเราพบว่า เราเห็นจากภาพเห็นไหมฮะ ทิศที่เป็นทิศที่ทะเลทราย จะเป็นทิศที่ทุกคนจะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆเอาไว้ และสุดท้ายทิศใต้คือทิศที่เติบโต เพราะว่าลงลงมาจากประเทศจีนลงมาจะเป็นเส้นศูนย์สูตร เมื่อถึงเส้นศูนย์สูตรอากาศจะร้อนขึ้น เพราะฉะนั้นสัตว์ต่างๆจะเติบโตได้ดีในหน้าร้อน นี่คือธรรมชาติ เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกำหนดขึ้นมาให้ได้ ในเรื่องของฮวงจุ้ยก็คือ แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ วงจรของมันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เราจะพบว่า นะครับ ถ้าเราเขียนวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง นะครับ ทิศเหนือ นะครับ คือธาตุน้ำ ทิศตะวันออกคือธาตุไม้ นะครับ ทิศใต้ นะครับ คือธาตุไฟ ทิศตะวันตกคือธาตุโลหะ นะครับ ทิศเฉียงตรงนี้คือธาตุดิน เราดูธรรมชาตินะครับ เราจะพบว่า โดยธรรมชาติ น้ำทำให้เกิดไม้ นะครับ น้ำทำให้ต้นไม้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ไม้เมื่อเจริญเติบโต เมื่อเจริญเติบโตแล้วสุดท้ายไม้ก็จะถูกกลายมาเป็นฟืนเพื่อให้เกิดเป็นไฟ ไฟเมื่อ ถูกเผาตัวเองจากเล็กๆจนใหญ่แล้วสุดท้ายไฟกำลังจะมอด ไฟที่กำลังจะมอดจะกลายไปเป็น ฝุ่นหรือขี้เถ้าซึ่งจะลงไปกลายเป็นดิน แล้วดินเองเนี่ย หลังจากที่สะสมสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์ สารอินทรีย์ธาตุต่างๆที่สะสมลงไปในดินก็จะกลายไปเป็น มีธาตุเยอะแยะก็จะถูกเอาไปหลอมให้กลายเป็นโลหะ เมื่อเป็นเช่นนั้นเองเมื่อมีโลหะโลหะก็จะถูกเอาไปทำเป็นภาชนะเพื่อไปบรรจุน้ำ ถ้าเรามองวงจรนี้ที่เป็นวงกลมสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือวงจรนี้เราเรียกว่า วงจรเสริม เห็นไหมครับ น้ำทำให้เกิดไม้ไม้ทำให้เกิดไฟไฟทำให้เกิดดินดินทำให้เกิดโลหะโลหะเอามาทำเป็นภาชนะใส่น้ำอย่างนี้เขาเรียกว่าวงจรเสริมเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าเราเกิดมาธาตุอะไร นะครับอันนี้คือวงจรเสริมเช่นเดียวกันถ้ามีวงจรเสริมย่อมจะต้องมีวงจรทำลาย นะครับ ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเองมีทั้งเสริมและทำลาย ถ้าเราเขียนวงกลมขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ภาพที่เราเขียนเราจำได้ใช่ไหมครับ ธาตุน้ำอยู่ทิศเหนือ ธาตุไม้นะครับอยู่ตะวันออก ธาตุไฟ อยู่ทิศใต้ ธาตุดินอยู่ทิศเฉียง แล้วก็ธาตุโลหะอยู่ตะวันตก นะครับ ถ้าเรามองภาพนี้ เมื่อกี้เนี่ยวงของเราเราพบว่าถ้าเป็นวงเนี้ยสีน้ำเงิน จะเป็นวงที่เสริมกัน เช่นเดียวกัน ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเองนอกจากเสริมแล้วก็ยังมีการทำลายด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มองที่น้ำนะครับ น้ำ ดับไฟ ถูกไหมครับ น้ำดับไฟ ไฟ หลอมโลหะ โลหะ ตัดไม้ ไม้ดูดซับจากในดินและ ดินอุ้มน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นคือภาพของ ดวงดาว ถ้าเราเห็นเราเข้าใจเราจะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติคือ วงกลม คือเสริม ส่วน ดาวคือวงจรของการทำลาย เพราะฉะนั้นในการที่จะเรียนรู้เรื่องฮวงจุ้ยเราจะต้องเรียนรู้ให้ชัดว่าและทำความเข้าใจให้ชัดว่า วงจรของเราหรือคนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเขาเสริมเราหรือทำลายเราจำสองวงไว้นะครับถ้าวงกลมคือการเสริม ถ้าเป็นรูปดาวคือการทำลาย ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันว่าแล้วคุณล่ะเป็นใคร เพื่อที่จะรู้ว่า ตัวตนของคุณอยู่ที่ธาตุไหน